ในวันนี้ผมนัด NJ แต่งตัวเป็นกวางกันว่าแต่ NJ แต่งตัวพร้อมหรือยังเนี่ย
<laughs> พร้อมแล้วชิกกี้บอกเลยว่าฉันนี่เหมือนกวางสุดๆหันหน้ามาสิ
เอ๊ะหันหน้าไปอย่างนั้นเหรอเฮ้ยโอ้โห
<laughs> ทำไมตกใจอะไรอย่างนั้นเหรอ
โอ้โหไม่ให้ตกใจได้ยังไงเนี่ยดูทำไมเธอแต่งตัวเป็นกวางแบบนั้นเรา NJ
เอ้าก็นายบอกว่าให้ฉันแต่งตัวเป็นกวางอ่ะแล้วมันไม่กวางตรงไหนนายนั่นแหละแต่งตัวเป็นอะไรของนายเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหของเธอก็กวางเกินไปหรือเปล่า
เอ้าก็เป็นกวางมันก็ต้องเป็นกวางที่แท้ทรูดิส่วนนายเป็นอะไรอ่ะกวางกินไก่อย่างนั้นเหรอ
เอาโอ้โหกวางชุดกวางสุดน่ารักเลยนะอันนี้เป็นชุดกวางจาก Official เกม99วันเลยน่ารักไหมล่ะ
นี่ฉันก็กวางจาก Official เหมือนกันดูไม่เหมือนกวางตรงไหนปากกามาวง
โอ้โห นี่ก็มันเหมือนแต่ว่ามันดูแบบน่ากลัวแปลกๆ
เฮ้ยท่านน่าชิกกี้อย่าไปคิดมากเลย
เอาเป็นว่าในวันนี้นะพวกเราแต่งตัวเป็นกวางเพราะว่าเราจะมาทำการล่ากวางกัน
เจ๋งแจ๋วเป็นสิ่งที่ฉันได้ยินแล้วรู้สึกว่านี่แหละภารกิจที่ฉันรอคอย
ซึ่งการล่ากวางในวันนี้นะครับทุกคนไม่ใช่การล่ากวางแบบว่าจับกวางหรืออะไรจะเป็นการที่เราทำ challenge พอถึงตอนกลางคืนปุ๊บเราจะต้องท้าทายเจ้ากวางประชันหน้ากับเจ้ากวางทุกคืนเลย
เจ๋งแจ๋วบอกเลยว่าต้องมีใครแสบตากันบ้างแหละไม่พวกเราก็กวาง เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า
ใช่แล้วแต่ก่อนจะไปดูกันฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ไปเลย Let's go baby
Let's go เอาแหละในตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วเดี๋ยว
รู้จักหรือเปล่ากวางไฮเทคอะครับน้องๆ
โอ้โหกวางใส่ชุด robot
โหดเกิน กวางบอกเลยว่าฉันเป็นกวางที่แข็งแกร่งขนาดนี้รับรองไม่มีใครสู้ฉันได้แน่นอน
โอเคเอาล่ะ NJ ในตอนเริ่มเกมอะนะเราจะต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ที่สุดเพราะว่าในคืนแรกเจ้ากวางมันยังไม่มาเราจะต้องขยายแคมป์มาให้กว้างที่สุดเลยนะ
ใช่แล้วตามนั้นเลยเอาล่ะงั้นฉันจะโยนไม้3อันแรกลงไปที่เหลือฝากด้วยแล้วกันนะชิกกี้
เอาเฮ้ยไหนบอกช่วยกันไง
ก็ช่วยกันอยู่นี่ไงฉันก็ต้อง หาสิ่งที่เรียกว่ากระตุย
เอาล่ะจะไปหาเด็กคนแรกเลยก็ได้นะ NJ เอาจริงๆแล้วน่ะ
แคมป์มันยังไม่เปิดเลย
โอ้ฉันลืมไปโทษทีเอานี่เปิดแล้วไป
โอเค
เราจะต้องไปถึงวันที่99ให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นไปช่วยเด็กมาเยอะๆเลย
ไปละ แล้วฉันจะสุ่มเจอไหมเนี่ยเด็กคนแรกอยู่ตรงไหนกันนะงั้นฉันไปเอาไฟฉายก่อนก็แล้วกันเพราะว่าไฟฉายนี่สำคัญที่สุดเลย
โอ้จริงด้วย NJ ถ้าว่างก็ หิ้วกลับบ้านมาสักอันด้วยนะ
ยังไม่ได้หรอกเพราะฉันต้องไปช่วยเด็ก
<laughs> โอเคโอเคงั้นเธอไปช่วยเด็กก็ได้เธอเจอหอคอยสีขาวแล้วเหรอ
ฉันเจอแล้วอยู่นี่ไงอยู่ตรงที่ฉันยืนอยู่
โอ้เยี่ยมเลยถ้างั้น
ถ้าจะถามว่าอยู่ตรงไหนฉันคงตอบไม่ได้หรอกนะเพราะฉะนั้นจะต้องสร้างแผนที่มาด้วยล่ะ
โอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวสร้างแผนที่แป๊บหนึ่งนะ
นี่ตอนนี้ฉันอยู่ในห้องน้ำแล้วก็เจอถุงอัน15แล้วอ่ะชิกกี้
โหถุงใหญ่เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วถุงกลางถุงกลาง
โอ้โหดวงดีสุดๆไปเลยโอ้โหเจ้านู
อย่าพูดอย่างนั้น
บครับแผนที่อย่างไว
เอานี่แหละคนทำงานที่แท้ทรู
โอ้ยใส่ชุดกวางแล้วตัดไม้นี่มันน่ารักตุมุตะมิสุดๆไปเลย
แล้วทำไมกวางของฉันมันไม่ตะมุตะมิเหมือนคนอื่นเลย
<laughs> เธอมันกวางสมจริงเกินไปอ่ะ
นี่ถ้าเกิดว่าดูจากที่ไกลๆนี่น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยตกใจว่าไหนกวางไหนเพื่อน
น้องๆครับชอบกวางตัวไหนมากกว่ากันระหว่างกวางชิกกี้กับกวางเอ็นเจ พิมพ์บอกในคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ต้องกวางเอ็นเจอยู่แล้วสิน่ารักแต่โมตามี
เฮ้ยเธอทำน่ารักตะมุตะมิใหม่สิ
ก็ต้องกวางเอ็นเจจิวาน่ารักแต่โมตามี ขนลุกเห็นขนาดจะตัวฉันเองยังกลัวเลย
<laughs> โถ่เธอทำน่ารักตะมุตะมิไม่น่ารักเลยเอ็นเจ
แล้วมันต้องน่ารักแบบไหน
น่ารักตะมุตะมิ
สุดยอดเลยนายเป็นน่ารักกับเจ้านบอยู่คนสองคนนะตรงนั้นเลยนะ
<laughs> น่ารักตะมุตะมิ
โอ้ยชิกกี้ฟังแล้วขนลุกปวดครี
เฮ้ยโห
เฮ้ยนี่ฉันยังหาเด็กคนแรกไม่เจอเลยนะเนี่ยลองสะอื้นมาหน่อยไม่ได้หรอกระซิกกระซิกอะปกติเห็นชอบร้อง
เดี๋ยวนะถ้าเด็กร้องอย่างนั้นฉันก็ไม่อยู่แล้วเอ็นเจ
ทำไมอะนายกลัวผีเหรอชิกกี้
ก็โหเจออย่างนั้นก็ใครจะอยู่ล่ะครับ
ฉันไม่เห็นกลัวเลยนะ
เธอไม่กลัวผีอย่างนั้นเหรอ
ไม่เหลือเฮ้ยเสียงอะไรอะ
โอ้ยได้ยินเสียงกิ่งไม้ท่าทางเจ้ากวางน่าจะมาแล้วแหละไปทักทายเจ้ากวางกันซะหน่อยดีกว่าโอ้ยเดี๋ยวนะฉันได้ถุงเหมือนกัน
เอ้ยโอ้ยนายก็ดวงดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าเด็กอยู่ที่ไหนกันนะเจ้าเด็กน้อยตัวนี้ฉันไม่ได้ยินเสียงสะอื้นเลยด้วยซ้ำอะเด็กมีจริงหรือเปล่าฉันกำลังจะวิ่งไปวงกลมแล้วนะ
เธอเนี่ยนะหาเด็กไม่เจออย่างนั้นเหรอ
หาไม่เจอ
กระจอกชะมัดเลย
อ้าวชิกกี้นายหาเจอแล้วอย่างนั้นเหรอ
ไม่เจอเหมือนกัน
แล้วมาว่าฉันทำไมโอ้ยฉันได้ยินเสียงสะอื้นอยู่นะ
เฮ้ยฉันก็ได้ยินเสียงสะอื้นเหมือนกันอ้าวเอ็นเจเธออยู่ตรงฉันอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย ไม่แน่ใจอ่ะนี่ไงได้ยินเสียงสะอื้นอยู่
ใช่ไหมฉันก็ได้ยินเสียงสะอื้นแต่เธอกับฉันนี่อยู่คนละมุมโลกกันเลยนะ
อ๋อแปลกๆผีหลอกผีเด็กโอ้
ผีหลอกเอ็นเจ
my god เด็กน้อยตัวนั้น
โอ้เดี๋ยวนะเจอแล้วฉันเจอแล้วเอ็นเจ
จะไปอยู่ที่ไหนกันนายช่วยมาเลยนะชิกกี้
ได้เลยเดี๋ยวฉันช่วยไปให้ชิวๆโชว์เรียบร้อยได้กุญแจมาแล้วเปิดเลยเงียบเจ้าไดโนคิดฉันมาช่วยแล้ว
โอ้ยหมากัด ทำไมฉันถึงไม่ได้ของดีๆบ้างเลยอุ้งเท้ากระต่ายก็ไม่ได้เอาล่ะคืนที่สองนี้แหละที่เราจะได้ท้าทายเจ้ากวาง
อ๋อจริงด้วยถึงคืนที่2แล้วเนี่ยนะฉันก็ลืมไปเลยแต่ว่าฉันยังไม่ได้ไปเอาไฟฉายเลยนะเนี่ย
โอ้ยได้แล้วอุ้งเท้ากระต่ายเอาถ้าเกิดว่านายยังไม่ได้แปลไฟฉายนี่ก็จะยากแล้วนะชิกกี้
ก็จะสวยแล้วไงล่ะ
ใช่แล้วยังไงล่ะ
เอาแหละนี่ฉันได้ของดีมานั่นก็คือเด็กยังไงล่ะ
โอ้ยขโมยเลยหนังใครก็ไม่รู้
เฮ้ยนั่นหนังหมาป่าฉันที่ฉันเอามานั่นน่ะ
ไหนหนังไหนหรอไม่มีเลย
ให้ตายเถอะดีนะเก็บมา2อันฉันว่าแล้วต้องโดนขโมย
<laughs> รอดตัวไปนะ
เอาแหละฉันได้ไฟฉายมาแล้วล่ะ
นายไปแลกมาหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าฉันได้ทุกอย่างครบหมดแล้วล่ะ
เฮ้ยแล้วถุงใหญ่อะ
ถุงกลางได้แล้วถุงใหญ่ยังไม่ได้
โอเคเอาล่ะมาลุ้นดีกว่าว่าคืนนี้ใครจะเป็นผู้ที่ถูกเลือก
เฮ้ยจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกได้ไงเราจะต้องเลือกไปสู้กับมันต่างหากล่ะเอ็นเจ
ก็ใช่แล้วยังไงล่ะในขณะที่เรากำลังวิ่งหาของกันอยู่ว่าเราจะอยู่ที่เดียวกันเลยสามคน
ใช่แล้วโอ้โหเอ็นเจเราจะไปรอดได้ไงถ้าเราไม่อยู่ด้วยกันล่ะกลับมาเร็วกลับมาเร็ว
เฮ้ยอยู่ใกล้แคมป์เดี๋ยวมันก็ไม่มาหรอก
ว่าแต่ตอนนี้ใกล้มืดหรือยังไม่มีเวลาบอกแฮะ
โอ้จริงด้วยแฮะ
เอาเป็นว่าฉันตัดไม้ครับของกันแล้วกันเฮ้ยจะโชว์เอาแหละโต๊ะครับขั้นต่อไป
ไปครับเลย
เตียงแล้วก็ตัวบอกเวลานี่แล้วก็เข็มทิศด้วยนี่โอ้โห craft มาให้หมดเลยโชะโชะแล้วก็โชะโอ้โห craft แบบรัวๆเป็นไงล่ะ
โอ้โหไวเกิน
แล้วก็ฉันต้องการไม้อีก7อันเดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนจะได้เตียงอันที่2แล้ว
อันนี้ฉันช่วย ได้เลยไม่ยากโอ๊ยจากความมืดกำลังจะมาไม่เป็นไรเราก็ใช้ชีวิตชิวๆเดี๋ยวกวางก็มาสวบเราเองนะ
ใช่ไหมล่ะเราจะไปกลัวทำไมในเมื่อเราก็เป็นกวางเหมือนกันจริงไหม
เออใช่แล้วล่ะ
อย่าลืมนะเราเป็นกวางแล้วเรามีหางด้วย
เรามีห่างด้วยใช่แล้ว
เจ้ากวางตัวนั้นมีหางหรือเปล่าเอ็นเจ
ว่าแต่ว่านายเอาเด็กไปปล่อยหรือยังอะ
อ๋อฉันปล่อยเรียบร้อยแล้วล่ะโอเคคืนนี้คือคืนที่เราจะต้องปะทะกับเจ้ากวางครับทุกคนว่าแต่ทุกคนอยู่ไหนทำไมฉันอยู่คนเดียวเฮ้ย
อ๋อฉันเอาไม้ไปเติมนี่ฉันอยู่ก็อยู่บริเวณเดียวกันหมดเลยนะ
อ๋อโอเคเจ้าหนูมานี่แล้วอ๋อเธอก็มาแล้ว
โหตัดไม้คนละเข้ามาคอมเมนต์สุด
ตอนนี้เราต้องเดินเป็นขบวนนะทุกคนเข้าใจไหม
ๆใช่แล้ว
เธออยู่ทางซ้ายเจ้านูบอยู่ทางขวาเดี๋ยวฉันอยู่ตรงกลางเอง
ได้เลย
ปลอดภัยสุดเฮ้ยมาแล้วโอ้โหปลอดภัยตรงไหนทำไมมาไล่ฉันเนี่ย
โอ้
<laughs> มาเลยมาเลยเข้ามาโอ้โหเจ้ากวาง
สลับกันเลย
จะได้รู้กันว่าใครกวางตัวจริงกวางตัวปลอม
เออ
ว่านี่ฉายเข้าไปนี่อย่างนี้เลยโอ้โห
นายแบตหมดแล้วบอกฉันนะชิกกี้
โอเคโอ้ยต้องอย่าลืมนะเนี่ยเราจะต้องบริหารแบตกันให้ดีๆเลยเพราะว่าแบตหมดนี่งานเข้าเลยเนี่ย
ใช่แล้ว แบตหมดก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งตายแน่นอนโดยเฉพาะคนที่ถูกเล็งอยู่
ใช่แล้วฉันคือคนคนนั้นในตอนนี้
เออมันไล่เซ่โฮ้ยทำไมหน้าตาเหมือนฉันเลยอะ
เหมือนเป๊ะเลยเอ็นเจ
<laughs> นี่พ่อฉันเองสวัสดีพ่อฉันสิ
เอ็นเจพ่อมา
พ่อฉันเองพ่ออย่าทำอย่างนั้นนะเพื่อนหนูเองใจเย็นๆ
เฮ้ยเราก็เป็นกวางเหมือนกันนะคุณลุง
ใช่แล้วทำไมถึงทำอย่างนี้ล่ะคุณลุง
เฮ้ยทำไมตอนกลางคืนมันนานจังเลยเอ็นเจ
แปลกๆนะเนี่ย
อุ้ยไฟฉายฉันช็อตทุกคนช่วยด้วย
เจ้า นี่ฉันกำลังสลับให้
โอเคเอาแหละต่อไปสวิชชึบนี่ว้า
เออหัวพวกเรายิงสามทาง
โอ้ยโอ้ย อุ้ย นี่ไงตัวปัญหามาแล้วเอ็นเจเจ้าหมาเกิด
โอเค
แล้วทำยังไงเนี่ยถ้าเจ้าหมาเกิดทำยังไง
เราต้องจัดการเจ้าหมา
โอเค
โถ่
เอาแหละเรียบร้อย
ยนี่ตอนกลางคืนเราก็ไม่จำเป็นต้องกลับแคมป์เพราะกลัวกวางอีกต่อไปเพราะพวกเราโหดเกิน
เออโอ้โห tag team สุดยอดเลยเจ้านุบ
ส่องตามันเข้าไปเอาละแคมป์เราไปถึงขั้นที่เท่าไหร่แล้วนะ
เอ๊ะฉันลืมไปว่าฉันจะ craft เตียงอีกอันหนึ่งนี่นะว่าไม่ทันแล้ว
โอ้ชิกกี้โอ๊ยมาแล้ว
กบมา
เอาล่ะฉันไปช่วยเด็กคนที่สองดีกว่านี่แค่วันแรกที่ได้สู้กับกวางพวกเรายังรู้สึกเหมือนแบบกรากเลือดกันอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะจังหวะที่แบบ
ตื่นเต้น
<laughs> จังหวะที่หมาเกิดนี่คือแบบว่าโอ้สวยแล้ว
รู้สึกได้เลยว่าซวยแล้วโอ้โหแคมป์ที่สองอยู่ใกล้กว่าที่คิดเลยอ่ะ
แสดงว่าวันนี้จะได้เด็กคนที่2ใช่ไหม
ได้แล้ววันนี้จะได้เด็กคนที่สอง
สุดยอดเลยเอ็นเจ
ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันก่อนเนอะตัวที่สาม อ้าวไม่รู้เลยอะว่าฉันยิงอยู่โอ้ยโหยิงมืดซะงั้นสวยละเดี๋ยวรอก่อนนะชิกกี้
ระหว่างนี้ฉันจะ craft เตียงต่อไปรอนะนี่มาแล้วเตียงอันที่3 เรียบร้อยโอ้โหไวสุดๆไปเลยฉันรอบนี้ชึบนี่ขาดอีกแค่เตียงอีกแค่อันเดียวเท่านั้น
ได้มาแล้ว อุ้ยแล้วก็ขาดเจมใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วต้อง3 gem แน่ฉันจะออกไปวิ่งหาเชื้อเพลิงมาเติมแคมป์ต่อนะ
เอาล่ะ โอเค ฉันก็เก็บให้ไปพลางๆก่อนก็แล้วกันนะตอนนี้เหมือนถ้าจะช่วยเด็กคนต่อไปจะต้องเปิดแคมป์เพิ่มอยู่แล้วอ่ะ
อันนั้นเด็กคนที่2หรือคนที่3แล้วอะ
คนที่สองชิกกี้คนที่สามยังไม่ได้
โอ้จะต้องเป็นแคมป์ขั้นต่อไปโอเคงั้นเดี๋ยวฉันวิ่งหาของก่อน
โอ้ยช่วงนี้เจอห้องน้ำเยอะจังเลยเดี๋ยวขอแวะเข้าห้องน้ำก่อน
โอ้แจ๋วเลยเธอเจอกี่ห้องแล้วอ่ะวันเนี้ย
ฉันเจอทั้งหมดอยู่แค่สองที่เองนะแต่ว่าอันนึงเป็นกล่องเงินอันนึงเป็นกล่องธรรมดา
อ๋อเจ๋งแจ๋วอยู่นะ2ห้องเอ้ยเดี๋ยวจะถึงกลางคืนแล้วทุกคนโอ้โหแล้วตอนนี้ทุกคนกำลังแยกย้ายกันแบบว่าคนละทิศคนละทางเลยอะ
โอ้ ไม่นะก็ต้องลากกันไปหากันแหละเดี๋ยวฉันลากไปหาก็ได้ถ้าจะลูกกวางนั่นมาอยู่ที่ฉันนะ
ฉันรู้สึกฉันยังไม่พร้อมเลยอะซวยแล้วเอาเป็นว่าฉันวิ่งไปหาใครสักคนก่อนละกันตอนนี้
มืดแล้ว
ห้ามเข้าแคมป์ไฟนะทุกคน
โอเค
ใครคือผู้โชคดีบอกฉันที
เราจะมาจุดรวมกันอยู่ตรงไหนฉันกำลังวิ่งไปหาใครอ่ะ
ตอนนี้เหมือนเธอกับเจ้านูบจะอยู่ด้วยกันแล้วฉันอยู่คนเดียว
เจอแล้วโอเค
ไม่นะทุกคน
บอกเลยว่าโดนสวบแน่นอน
เราจะทำการวิ่งอ้อมกองไฟนะครับแล้วก็จะมาเจอกับทุกคนเจอไหม
กินแครอทตามพื้นดีไหมเนี่ย
เอาล่ะฉันมาหาทุกคนแล้วว่าแต่เอ๊ะ
นายมีหมาติดตัวมาด้วยเหรอ
ใช่แล้วมีหมาติดตัวมาด้วยแต่ว่ากวางไม่รู้อยู่ไหนนะ
ตัดไม้ดีกว่า
เอ็นเจดูเจ้านูบสิ
ฮะ โอ้โหหนีขึ้นไปบนยอดไม้แล้วตอนนี้
โอ้โห
ว้ายมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยมายังไงเนี่ย
อุ้ยฉันนี่ว่ะโอ้ย ฉัน <laughs> โดน
เอ็นเจอย่าวิ่งไปทางแคมป์นะ
เข้าใจแล้ว
โอ้ยโอ้ยฉันโดนหมากัดฉันโดนหมากัดฉันจะตาย
โอ้ <laughs> ฉันโดนกวางกับหมาไล่กัดเหมือนกัน
โอ้เธอโดน
วิ่ง
นี่โอเคในจังหวะที่กวางกำลังไล่เธออยู่เดี๋ยวฉันจัดการเจ้าหมาให้โอเคไหม
วิ่ง วิ่งเป็นวงกลม วิ่งเป็นวงกลมได้เลย
เออแบบนั้นแหละสุดยอดเลย
เอ้ยมันไม่ติดทำไมมันไม่ติดแต่เลยลิดติด
อ๋อล่อชนต้นไม้ใช่ไหม
ได้แล้ว
เอาแหละเดี๋ยวฉันช่วยฉายไฟให้เออโอ้ยติดแล้วติดแล้วติดต้นไม้แล้วเอ็นเจ
เรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ้าว
เอาเฮ้ยโอ้โห
ไหนบอกว่ามันติดหรือเปล่าติดแล้ว
ติดอยู่หรือเปล่า
จะปั๊บปั๊บปั๊บ่
นี ฉันปา
จุกจุกจุก
ดาวแต่โอ้ยเฮ้ยฉันสามารถปาคุณนายใส่มันได้เอ็นเจโหปักเต็มตัวเลย
โอ้โหชิกกี้มันเปลืองนะน่ะ
<laughs>
โอเคผ่านไปได้เกือบตายเหมือนกัน
โหเกือบตายแล้วคืนนี้นี่เพิ่งคืนที่รอบที่2แล้วเนี่ยที่เจอมันเนี่ย
ไม่อยากจะนึกถึง <laughs> ว่าจะอยู่อีกหลายคืนเลยนะเนี่ยชิกกี้
สวยแล้วพวกเราโอ้ยแต่วิธีเจ้านูบเมื่อกี้นี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่หรือเปล่าอะกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้เลย
ปกติแล้วกวาง มันถึงนะชิกกี้
มันปันปีนบางต้นได้ใช่ไหม
ใช่แล้วมันฉันเคยขึ้นไปอยู่บนต้นไม้แล้วกวางก็ตามขึ้นมาบนต้นไม้เลย
โอ้ my god โอเคแคมป์ไฟเวล5แล้วเอ็นเจวันนี้แหละช่วยเด็กคนที่3
โอเคงั้นเดี๋ยวขอดูบนกระดานก่อนเจ้าเด็กน้อยอยู่ที่ใดกันโอ้ยอยู่ฝั่งนู้นเลยแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวฉันขอไปเก็บอันนั้นก่อนแล้วกันนะหอกพิษของพิชิตใจฉัน
เฮ้ยเจ้าของจองซะด้วย
เฮ้ยวู้วู้เฮ้ยล่วงลงมาซะแล้ว
เอ็นเจจะล่วงไปไหนเนี่ย
จะล่วงลงมาในถ้ำกบ
เอา
ในการหลอกล่อกบให้กระโดดตามลงมาจิกกี้
<laughs> อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้ว
เอาแหละส่วนฉันก็จะออกตามหาเชื้อเพลิงต่อไป
ส่วนฉันก็ออกไปตามหาเด็กจะเด็กน้อยอยู่ที่ไหน อยากกินเด็กตับเด็กก็น่าจะอร่อย
ตัวพี่ก็ชอบทานตับเด็กเฮ้ยพี่ก็ชอบให้เด็กกินตับ
ฉันว่าเด็กน่าจะไม่อยากเจอเธอแล้วแบบนั้นนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะเขาบอกว่าเด็กดื้อต้องโดนกินตับนะรู้หรือเปล่า
ตับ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 
เฮ้ยโอ้โหน่ากลัวเกิน
โอ้ยชิกกี้ฉันเจอถังน้ำมัน
เยี่ยมเลยเก็บมาให้เยอะที่สุด
แล้วมันอยู่กับหมาอัลฟา
โอ้โหเอ็นเจรู้ไหมว่าฉันได้อะไรมา
อะไรอยู่
บอกเลยว่าดีที่สุดสำหรับ challenge ครั้งนี้นั่นก็คือไฟฉายใหญ่
โอ้โหโกงเกินอ่ะทำไมฉันไม่เห็นได้อะไรกับเขาบ้างเลยฉันเจอถังน้ำมันอีกแล้ว
โอ้เธอดวงดีกับถังน้ำมันจังเลยให้วันนี้
ก็นั่นน่ะสิแต่เป็นไปได้ฉันอยากได้ของที่มันโหดกว่านี้มากกว่าโอ้โหอย่างเช่นถุงใหญ่
เอ๊ะจะว่าไปแล้วฉันยังไม่ได้ปืนเลยนี่นาวันนี้
โอ้ฉันก็ได้ปืนแล้วนี่นะ
สวยละสิ
เจอแล้วเด็กคนต่อไปแต่ว่ามีหมาอยู่ด้วยอ่ะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ย
โอ้เดี๋ยวนะฉันเจอถุงขนาดใหญ่แหละ
เจออะไร โอ้ยเจ๋งแจ๋วเลยนี่นะ
โอ้โหถุงขนาดใหญ่เป้ง
โอ้ยกว่าจะยิงตายเดี๋ยวนะมันจะมาสวบใช่ไหมเนี่ย
เอ๊ะฉันลืมไปเลยนี่ตอนกลางคืนนี่นา
ฉันกำลังช่วยเด็กคนที่3อยู่
วันนี้โดนบุกแคมป์แต่เราไม่สามารถเข้าไปป้องกันแคมป์ได้จนถึงเช้านะเข้าใจไหมทุกคน
เข้าใจแล้ว
แต่ว่าวันที่โดนบุกแคมป์เนี่ยก็น่าจะสบายใจจากเจ้ากวางได้เปลาะหนึ่งอะฉันว่า
ใช่แล้วล่ะแต่ว่าก่อนนั้นเจ้ากวางก็จะมาไล่สวบใครสักคนหนึ่งก่อนอ้าวแล้วได้มาแล้วเด็กคนที่3เฮ้ยฉันได้ไฟฉายใหญ่
โอ้แจ๋วเลยเอ็นเจเธอก็มีโอกาสรอดเพิ่มขึ้น
เอาล่ะดูสิกวางออกเท่ากับว่าคืนนี้กวางไม่มาตีนะสิ
ใช่ไหมเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปจัดการเจ้าพวกชนเผ่าที่มาบุกซะด้วยสิ
หรือว่าเราจะไปยิงอยู่ข้างนอก
คืนนี้ก็ถือว่าชิวๆแล้วกันแล้วก็ฉันเจอถุงขนาดใหญ่อีกถุงหนึ่งด้วย
ว่าโอ้ยลากมาเลย
งั้นเดี๋ยวฉันกลับแคมป์แล้วกันถึงบ้านน่าจะเช้าพอดีโอ้เดี๋ยวนะเหมือนฉันจะเจอ stronghold ด้วย
เฮ้ยยังแจ๋วเช้าแล้ว
โอเคกลับแคมป์ได้ทุกคน let's go
ฉันจะต้องไปจัดการเจ้านี่ก็โอ๊ยโดนกบเลีย
เอานี่ เอ็นเจ เอาถุงใหญ่ไป
โอ๊ยตกใจฉันนึกว่าเป็นเจ้าพวกตัวพวกนั้นซะอีก
ฉันเองถึงจะมีเขาเหมือนกันแต่ฉันคือคน
จัดการเลยชิกกี้
ได้เลยเฉาะเฉาะเข้าไปเรียบร้อย
โอเคหุ้ยแคมป์จะหมดจะดับแล้วนะชิกกี้
ไม่เป็นไรเชื้อเพลิงได้มาเยอะอยู่
ขอกินก่อนละกันไม่ไหวหิวไม่ไหวแล้วเด็กคนที่3เรียบร้อย
โอ้เติมเชื้อเพลิงสู้กับฝนนี่มันโหดร้ายมากเลยนะเนี่ย
ต่อไปเด็กคนที่4ก็ต้องสู้กับฝนจริงๆนั่นแหละ
ต้องเติมเชื้อเพลิงให้เต็มก่อนเอาล่ะไปหาเชื้อเพลิงเพิ่มก่อนแล้วกันเอาล่ะเอ็นเจในวันนี้เราจะต้องไปช่วยเด็กคนสุดท้ายให้ได้เลยนะ
โอเคเข้าใจแล้วชิกกี้สู้ๆนะเป็นกำลังใจ
เฮ้ยเป็นกำลังใจอะไรล่ะเธอต้องมากับฉันสิ
โอ้แป๊บนึงฉันตัดไม้ก่อน
อีกอย่างหนึ่งนะถ้าเราช่วยไม่ได้ก่อนกลางคืนเนี่ยโอ้โหตอนกลางคืนน่าจะไม่มีสิทธิ์เพราะว่ากวางน่าจะมาฆ่าเรา
โอ้ยฟ้าผ่าฉันเป็นคนชั่วฉันก็เลยโดนฟ้าผ่า
อุ้ยโอ้โหฉันเกือบแสดงว่าฉันเกือบชั่วสินะ
โอ้ยฉันโดนทั้งกบเลียทั้งโดนฟ้าผ่าเลยนะเนี่ย
โอ้โหมีเยอะเหลือเกิน
อ๋อนี่นายอยู่ตรงนั้นแล้วเหรอ
ใช่แล้วฉันมาถึงแล้วแหละประเด็นคือกระสุนฉันมันไม่พอนะสิ
อย่างนั้นเหรอแล้วฉันจะพอได้อย่างไรเดี๋ยวฉันส่งเจ้านูบไปฉันเห็นแวบๆเจ้านูบน่าจะต้องเดินไปช่วยนายแน่ๆ
เอ็นเจถ้าคืนนี้เธอไม่มารวมกับพวกเราแล้วก็เธออาจจะตายก็ได้นะ
ชิกกี้เนี่ยกำลังพูดกับใครอยู่ไปด้วยเดี๋ยวตามไปนะ
เอาเฮ้ย นึกว่าจะห้าว
เอาที่ไหนกันเรา
เฮ้ยตอนกลางคืนจะมาถึงแล้ว
ฉันไม่มีกับข้าวกินเลยฉันหิวมาก
เราจะต้องรีบเข้าไปเอากับข้าวในแคมป์มาก่อนนะไม่งั้นนะคืนนี้เธอไม่รอดแน่นอน
โอเคเอาละฉันได้มาแล้วสดกับข้าวเรียบร้อยเดี๋ยวไปเจอกันที่ใกล้ๆแคมป์เด็กกันแล้วกันนะ
เอาแหละฉันไขประตูแคมป์เด็กเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอลงไปช่วยเด็กแป๊บหนึ่งนะขึ้นมาเลยเจ้าน้องเอาแหละเปิดกล่องเปิดกล่อง
กล่องที่นายเปิดอยู่สีอะไรอย่างนั้นเหรอชิกกี้โถ่เอ้ยทำไมไม่รอให้ฉันเปิด
สีดำ เสร็จฉันเรียบร้อย
เอ้ยคืนนี้ไม่ใช่กวางคืนนี้เป็นนกจำเป็นต้องท้าทายหรือไม่
ต้องท้าทายเหมือนกัน NJ
โอ้ยก็ได้นกตาแดงไล่ฉันอยู่นกก็ต้องสู้หมาก็ต้องสู้ฉันต้องทำยังไงก่อนจัดการหมาก่อนก็แล้วกัน
เฮ้ยตอนนี้ฉันอยู่กับเจ้านูบในกลางป่าก็ต้องไปท้าทายเป็นไงบ้าง
โอ้ย
NJ โอเคไหม
ยังอยู่ฉันยังมีชีวิตอ้ายจะเกือบตายแล้วล่ะ
ฉันมาช่วยแล้ว
โอ้ยเดินจูโอ้ยเจ้านกนี่มันเก่งเกินนะฉันนกไม่ว่ามีหมามาด้วยเนี่ยน่ารำคาญมากเลยให้ตายเหอะ
นี่เป็นการท้าทายว่าจริงๆแล้วกวางอย่างเราเนี่ยไม่ได้กลัวนกเลยสักนิดเดียวเอ็นเจ
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว
มาช่วยแล้วโอเคในขณะที่เธอกำลังโดนไล่อยู่เดี๋ยวฉันจัดการพวกหมาน้อยให้
โอเค โอ้โอ้ ฉันโดนแล้ว
โอ๊ยนี่โอ้โหใครบอกว่ากวางกากกว่านกนี่เจอพวกเรา
โอ้ยดูหนีเลยอ่ะ
ถึงกันหนีเลยอ้าวเฮ้ยหน้าตาคุ้นๆนะ
เอ๊ะ เหมือนเปลี่ยนเป้าหมาย
มาเลยอย่าได้กลัวเอ็นเจเดี๋ยวฉันล่อให้
เฮ้ ยโอเคแต่มันไล่นายไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วมันไล่ฉันอยู่นี่เธอจัดการเจ้าพวกหมาแล้วใช่ไหมโอ้ยหมาไล่ฉันเอ็นเจ
ช้าพอดี
โอ้โหเป็นไงล่ะโอ้โห
ล่ะ
บอกเลยว่าใครบอกว่านกฮูกโหดกว่ากวางนี่กวางกว่านกฮูก
จริงจริง
พิสูจน์กันให้แล้วว่ากวางชนะ
พูดไปพูดไป
กวางที่มาพร้อมกับไฟฉาย
ดูเลือดฉันซะก่อนไม่อยากพูดเยอะเลยเจ็บคอ
เกือบตาย
เกือบตาย
เอาแหละเด็กคนสุดท้ายฉันช่วยกลับมาเรียบร้อยแล้วนะเอ็นเจ
โอเคเอาไปปล่อยในแคมป์เลย
เรียบร้อยครบแล้วเด็ก4คน
อันนี้จะเติมอาหารก่อนแล้วกันนะทำไมถึงไม่เอาเนื้อติดกระเป๋ามาด้วยล่ะชิกกี้
อ๋อพอดีว่ารีบนะเมื่อกี้นี้โทษทีฉันลืมเฮ้ยมืดแล้วเอ็นเจเธออยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ ยฉันอยู่นี่
โอ้โหเธออยู่ซ้ายบนของ map อยู่คนเดียวเลยอ่ะ
โอ้ยแล้วมันกระโดดมันอยู่กับฉันอยู่กวางอ่ะ
กวางอยู่กับเธออย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ให้ตายเถอะเดี๋ยวพวกเราไปช่วยกำลังเดินทางไปโอ้โหไกลมากๆเลยเอ็นเจ
พอดีว่าฉันมาธุระแถวๆนี้คือต้องการจะจัดการเจ้าพวกลัทธิกวางแต่ดันเจอกวางซะก่อนโอ้ย
สวยแล้วแบบนี้พวกเราจะไปทันไหมเนี่ยแล้วเธออยู่ไกลมากๆแล้วมันเลือกเล่นใครไม่เล่นเล่นเธอเนี่ยแน่
เออ
เป็นไงบ้างเอ็นเจโอเคไหม
ไม่ค่อย
แต่กำลังไปรอแป๊บนึงอาชึบอาชึบอาชึบมาอย่างรวดเร็วแล้วตอนนี้
ดูกวางตามฉันมาติดๆตามมาติดๆตอนนี้ฉันทำอะไรครับอ๋อเปิดกล่องนะ
ฉันมาช่วยแล้วเฮ้อโอ้ my god
เฮ้ยชิคกี้ <laughs>
ช่วยด้วย
อะไรของนายโอ้ยชิคกี้ฉันได้เจ็ม
ช่วย โอ้โหเกือบตายให้ตายเถอะอ้าวตกกับดักโอ้
ตายแน่ชิคกี้ตายของแท้นายมันไม่ได้เรียกช่วยแล้วแถวบ้านเรียกเป็นตัวถ่วง
ตอนนี้ภาระสุดๆเลยโอ้เจ้าหนูต้องมาช่วยฉันเนี่ย
โอ้ยชิคกี้
โอ้โหโอ้โอ้หนีหมาก่อนชึบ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 โอ้โหเลือดฉันเลือดฉันเลือดฉันฉันคงไม่ได้แล้วฉันต้องใช้แบนเดดก่อนละชึบ
กวางยังตามฉันอยู่แถวตึกเลย
กวางตามเธออยู่แถวแถวตึกอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ฉันเห็นแล้วโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยเอ็นเจ
<laughs> ใช่แล้วฉันอยู่ตรงนี้เอง
เธออยู่ไหนอ่ะอ๋อเธออยู่ชั้นบนกวางก็เลยตีเธอไม่ได้
ใช่แล้วโอ้จุ๊บปุ๊บนี่นะจะสู้กับเจ้าตัวนี้อยู่ข้างบนอุ้ยที่นี่มีกล่องทองทั้ง3กล่องต้องมีใครโชคดีเปิดได้เจมเขียวบ้างแล้วล่ะ
อ๋อใช่ไหมล่ะโอเคเจมแดงได้มาแล้ว
ไม่ได้มีแต่กระเป๋าใหญ่อะ
อุ้ยเดี๋ยวนะตรงนู้นก็มีกล่องทองอยู่ข้างนอกด้วย
ตรงไหนเลย
นี่ตรงข้างนอกเธอน่าจะเปิดไปแล้วแหละเธอได้ไฟฉายชแวบโอ้โหฉันได้ถังน้ำมันยักษ์
โอ้ยฉันก็ได้ถังน้ำมันยักษ์เหมือนกัน
ในตึกมีอยู่กี่กล่องไงเอ็นเจกล่องทอง
มีทั้งหมด3กล่อง
3กล่องอย่างนั้นเหรอไหนดูซิว่าเปิดเราจะได้เจมเขียวหรือเปล่า
โอ้ยหิวหิว
เฮ้ยจะบ้าโอ้โหได้ถุงใหญ่
โอ้ยได้เหมือนฉันเลยอ่ะ
อุ้ยขวานแดงเจ้านูบได้ขวานแดง
ว้าวโอ้โหย
โอ้แจ๋วเลยขอบใจมาก
ทำไมดวงดีกับขวัญขนาดนั้น
ไม่ได้แต่ของกระจอกอะเอ็นเจ
อย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้เจมสีเขียวเลยฉันว่ารีบกลับแคมป์ไปกินข้าวก่อนดีกว่าอุ้ยฉันลืมดูว่าฉันหิวมาก
นายตายนี่
ไม่ฉันจะไม่ตายเอ็นเจกินเบอร์รี่ตามทางไปก่อนแล้วกันบอกฉันทีว่าที่บ้านมีอาหาร
มีสิชิกกี้
ตอนนี้ตาฉันแดงแล้วเพราะฉันเป็นกวางหิวตอนนี้กวางหิว
<laughs> ฉันก็หิวเหมือนกันนะเนี่ย
ชแวบชแวบชแวบขโมยสตูกินก่อนเลยเงียบเงียบ
นี่ขนาดฉันมาถึงฉันยังมาทำอาหารก่อนกินข้าวเลย
<laughs> ฉันกินก่อนค่อยทำ
โอเคสบายท้องแล้วโอ้โหคราวนี้แน่นโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหนูเหมือนจะเอาไมโครเวฟยัดเข้าไปข้างใน
โอ้โหเอาไมโครเวฟแล้วก็ถังแก๊สเข้าไปข้างในด้วยเอ็นเจ
ใช่แล้วโอ้ยอาหารอันนี้ถังใหญ่มากล้นแล้วตอนนี้สุดยอด
เอาล่ะเอ็นเจคืนนี้เหมือนจะโดนบุกแคมป์เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องกวางบุกเท่าไหร่โอ้ไม่กลัวก็แย่แล้วโอ้ my god
ยังไง อ่ะ โอ้โห ไม่กลัวก็แย่เลยอาหารไปไหนแล้ว
อ๋อเพราะว่าโดนบุกแคมป์มันก็เลยหายไปยังไงล่ะเอ็นเจตกใจหมดเลยเมื่อกี้นี้
โอ้ยชิวๆเลยชิวๆเมื่อกี้เห็นแบบตาแดงแวบๆตกใจอยู่นะ
เอาล่ะจัดการเจ้าพวกชนเผ่าให้หมดโดยที่ไม่ต้องเข้าแคมป์แล้วทุกคนอ๋อนี่ไงกวางมายืนอยู่ตรงนี้แหม่โอ้โหมายืนมองเราชิวๆ
เฮ้ยแล้วกวางไปไหนอ่ะ
ก็ไล่ไปแล้วเอ็นเจไม่ต้องห่วง
อย่างนี้นี่เองมันหนีไปได้ด้วยเหรอมันไม่ใช่ว่ามานั่งดูจนจบเหรอเวลาเราฆ่าตะพกลัทธิของเจ้ากวางนะ
ใช่แล้วแหละถ้าเราไปเดินใกล้ๆมันมันก็จะวิ่งหนีไปขี้ขลาดตาขาว
ที่สุดเลยทิ้งลัทธิให้โดนลุมอยู่คนเดียว
พูดบอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็นเจเธอพูดว่าอะไรนะขี้ขลาดตาขาวอย่างนั้นเหรอ
ขี้ขาตาขาว
ตาแดงเชียวก็ตาขาวตรงไหนเนี่ยโอ้จุกจุกต้นไม้นี่นี่
ไหน โอ้เจอแล้วมาจิกกี้
โอ้โหชิวๆ
นายเจอมีหมามาด้วยนะน่ะ
ฝากจัดการเจ้าหมาได้ไหมอ่ะ
ได้เลย
เจ้ากวางนี่ไม่เท่าไหร่หรอกถ้าเรามีแบบว่าไฟฉายยักษ์แล้วชึบๆนี่เป็นไงล่ะจุกรอบต้นไม้แค่นี้
โอ้ยตกใจ โอ้ยครั้งแค่ไหนก็แบบว่าชิวๆโอ้ยอุ๊ยชิวๆหมา
โถโถโอ้โหบอกเลย easy กวางตัวปลอมก็ต้องหนีไปอะครับน้องๆเรียบร้อย
easy ใช่แล้วครับน้องๆ เอาล่ะเก็บซากก่อน
ต่อให้เป็นกวางตาแดงก็จามไอ้ก็จามเลยนะ
ก็จำแบบฮัทเชยฮัทชิว
ก็ตาม เอาแหละตอนนี้ก็ถึงคืนที่90แล้วพ้นคืนนี้ไปแล้วก็ถึงคืนที่99แล้ว NJ
ใช่เลยบอกเลยว่าไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับน้องๆแต่ว่ามันคืนนี้มันเก็บขนาดนี้
ทำไมไม่กลัวแล้วทำไมพูดติดๆขัดๆขนาดนั้น
<laughs> อ๋อบางทีแบบว่าเฮ้ยตกใจมันดึกนิดนึงไงมันดึกแล้วก็มีแบบว่าลิ้นพันกันบ้าง
แล้วทำไมเจ้ากวางมันถึงไม่ออกมาล่ะคืนนี้
นั่นสิ
สงสัยมันจะกลัวกวางสองตัวอย่างพวกเรา
อ๋อใช่แล้วดูสภาพของฉันกับนายก่อนตอนนี้
โหน่ากลัวสุดๆ
ไม่ฉันน่ะน่ากลัวนายอะแบลเกิน
<laughs> เฮ้ยมันไม่ออกมาจริงๆนะเนี่ยโอ้เดี๋ยวอ้าวไม่ใช่กวางแฮะ
โอ้ เอ้ยไม่ใช่กวางก็ท้าทายได้
โอ้โหเดี๋ยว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 เฮ้ยเอ็นเจเอาเฮ้ย
ฉัน
<laughs> ซวยแล้วแบบนี้ให้ตายเถอะมาตายคืนสุดท้ายเอ็นเจไม่ได้การแล้วแบบนี้โอ้โห
โอ้ยโหชิ้นส่วนกวางฉันขาดเป็นส่วนๆตายอย่างน่าหนาสภาพสุดยอดเลย
โอ้โหแล้วกระสุนปืนฉันก็หมดพอดีด้วยตอนนี้เอ็นเจซวยของจริงแล้ว
นายก็เหลืองเหมือนกันนะจิกกี้
เอาแหละเราน่าจะรอดไปถึงคืนสุดท้ายได้ตอนนี้เจ้าหนูกำลังโดนนกฮูกไล่อยู่เอาแหละฉันมาช่วยแล้วโอ้ย
โอ้โห
<laughs> ตัวเธอตลกมากเลยอะ
<laughs> สภาพฉันนี่ตายอย่างน่าหนาสุดๆเอ้ยเป็นไงล่ะบอกแล้วไม่กลัวหรอกครับ
โอเคลุกขึ้นมา เช้าแล้วเรียบร้อยเท่านี้ภารกิจก็สำเร็จหรือเปล่า
สำเร็จหรือเปล่าวงเล็บทำไมล่ะ
<laughs> ก็เธอตายเมื่อกี้นี้แต่ก็ถือว่าสำเร็จแหละเรารอดมาได้
สำเร็จสำเร็จคนอื่นน่ะสำเร็จฉันน่ะไม่
ประเด็นก็คือเราไม่ได้เข้าแคมป์ไฟในตอนกลางคืนเลยแล้วก็ท้าทายกวางทุกวันเลยครับผม
ใช่แล้วก็คือบอกว่ากวางไม่ใช่แค่กวางแค่ตาแดงนะเราก็ตาแดงเหมือนกัน
ใช่ตาเหลือกแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
เอาเป็นว่าถือว่า challenge ในวันนี้สำเร็จนะครับทุกคนแต่งตัวเป็นกวางแล้วก็ไปล่ากวางบอกเลยว่าโหดสุดๆพวกเรา
ใช่แล้วถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
bye bye เจอกันพรุ่งนี้ครับทุกคน
บ๊ายบาย